สูงกันอย่างนี้เนี่ยโอ้
เนาะโอ้โห ว้าว
ว้าวโหนี่ออร่ามา
หลบให้เลยอ่ะ เรายืนหลบให้เลย
พี่ขอพี่หลบแป๊บนึงนะ เขาบอกให้พี่หลบด้วยนะ
เอามีร้องเพลงก่อน เอามีร้องเพลงก่อนด้วย
ต้องหลบเพราะเขาจะมาพร้อมกับบทเพลงเพราะๆค่ะ
โอเค
เธอคงคิดและสงสัยในใจ ใจเราตรงกันหรือเปล่า ไม่เคยจะรู้ว่าฉันนั้นคิดยังไง
ส่วนฉันก็คิดว่ารักคงพอ ไม่บอกว่ารักก็เข้าใจ จะให้พูดคำว่ารักก็ยากเกินไป
เขียนเพลงนี้ ฉันเขียนขึ้นมาพูดแทนใจ ว่า ทุกที่ในใจฉัน นั้นมีเพียงเธอ
ก็มันไม่กล้าพูดไปพูดคำว่ารัก
ก็ได้แต่แต่งออกมาเป็นเพลงเพลงนี้ ทุกความรู้สึก ทุกคำที่มีทำนองเหล่านี้มันคือของเธอ
ส่งผ่านข้อความในใจด้วยเพลงเพลงนี้
เมื่อไรที่เธอได้ยินให้เธอได้จำเอาไว้ เพลงนี้ไม่ใช่ของใคร มันเป็นเพลงของเธอ อย่างที่ฉันนั้นเป็น ของเธอ วันไหนที่เธอต้องเสียน้ำตา ตัวฉันเองก็เสียใจ จะทนยังไงให้ไหวเมื่อเธอปวดใจ
อยากมีเธออยู่ใกล้ๆทุกวัน อยู่เป็นรอยยิ้มให้ต่อไป ให้แลกอะไรก็พร้อมเพื่อให้มีเธอ
เขียนเพลงนี้ ฉันเขียนขึ้นมาพูดแทนใจ ว่า ทุกที่ในใจฉัน นั้นมีเพียงเธอ
ก็มันไม่กล้าพูดไปพูดคำว่ารัก
ก็ได้แต่แต่งออกมาเป็นเพลงเพลงนี้ ทุกความรู้สึก ทุกคำที่มีทำนองเหล่านี้มันคือของเธอ
ส่งผ่านข้อความในใจด้วยเพ
เพลงนี้ เมื่อไรที่เธอได้ยินให้เธอดีจัง เอาไว้ เพลงนี้ไม่ใช่ของใคร มันเป็นเพลงของเธอ อย่างที่ฉันนั้นเป็น ของเธอ
ซอนญ่าลูกหมีครับ
เพราะจังเลยนี่เก่ง
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
เนาะ สวยด้วยร้องเพลงก็เพราะ
ะ
เออ
ด้วยแสดงก็เก่งนะ
ใช่ไหมเดี๋ยวให้แนะนำตัวทีละคนแบบเป็นทางการบนเวทีนี้เชิญครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ลูกหมีนะคะ ลูกหมีปัญญาพัฒน์ครับ
สวัสดีค่ะ สัญญานะคะ สัญญาสรันพัฒน์ค่ะ จากแอฟแฟร์รักเล่นกลค่ะ
นี่แล้วพอเข้ามาคู่กันนี่คือเหมาะสมมากๆเนาะกระแสซีรีส์ตอนนี้เป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
เนาะ
โอ้โหจะบอกว่าเกินที่เราคาดหมายไป
อืม ใช่ค่ะ
อ่าฮะ
มากๆเลย คือตอนแรกที่เราถ่ายทำก่อนถ่ายทำเสร็จ เรารู้สึกว่าแค่แฟนๆ คนไทยชอบเราก็ประทับใจมากแล้วแต่พอมันไปไกลถึง
ใช่ใช่
worldwide อะเรารู้สึกว่าแบบโหมันเกินคาดเราไปมากๆ
ใช่ค่ะ ใช
เนาะแล้วเดี๋ยวนี้แฟนๆต่างประเทศเนี่ยเขาบางทีตั้งใจมาเลยนะมาเพื่อมาหาเลย
่ ใช่ค่ะ
เนาะ
เนาะกระแสตอบรับจากต่างประเทศเป็นยังไงเล่าให้พี่หนิงฟังหน่อย
โอ้ ต่างประเทศค่อนข้างเยอะมากเลยจริงๆถ้าคิดว่าแถวเอเชียก็คือแบบค่อนเยอะแล้วค่ะ
อ๋อ
ไปแบบโห หลายทวีปมากเลยที่แบบเห็นกันอะไรเงี้ยก็ดีใจมากๆเลยค่ะ
พวกเราก็ดีใจนะคะที่น้องๆทั้งสองคนได้มี
ใช่ค่ะ
ใช
โอกาสมา
่
ร่วมงานกับเรา Praew Charity นะคะรู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาร่วมงานกับเราในครั้งนี้
ใช่ ขอบคุณค่ะยิน
อืมตื่นเต้นเลยตอนแรกเพราะว่าอันนี้น่าจะเป็นงานแรก ๆ ที่พวกเราเปิดตัวหลังจากที่ซีรีส์ on ไปได้แค่ 2 EP
ครับ
ก็รู้สึกว่าเป็นงานอีกหนึ่งงานที่เป็นทางการที่จะได้เจอแฟนคลับ แล้วก็เพื่อนๆนักแสดงค่ายอื่นด้วย ก็ดีใจมากๆเลยค่ะ ที่ได้รับโอกาสนี้
ใช่ยินดีแล้วก็ดีใจมากๆที่มาอยู่ตรงนี้พร้อมๆกับทุกคนแล้วก็พี่ๆสองคนนะคะดีใจมากๆเลยขอบคุณมากค่ะ
อ่า อ่าแต่วันนี้ขึ้นมาบนเวที Praew Charity 2024 แล้วนะครับทีมงานของเราคือ Love in the Air หนึ่งคำถามที่สองคนนี้ต้องตอบทั้งคู่นะครับนิยามคำว่า Love in the Air ในมุมมองของแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไงบ้างอ่ะซอนญ่าก่อนไหมหรือว่า ลูกหมีก่อน
ถ้ามุมมองของหมีเองหมีรู้สึกว่า Love in the air เนี่ยหมายถึงว่าอิสระทางความรักละกัน รู้สึกว่าในปัจจุบันเนี่ยความรักเนี่ยมันมีหลากหลายรูปแบบ
อืม
มันไม่จำเป็นต้องเป็นเพศไหนกับเพศไหน คือมันเป็นอะไรก็ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายรักกัน หรือว่าจะเป็นความต่างวัยของความรัก คือถ้ามีความรักแล้วคนสองคนมันก็คือสิ่งสวยงามอยู่ดีอะค่ะมันคืออิสระทางความรักจริงๆ
ครับ คำตอบน่าสนใจมากปรบมือหน่อยดิ
ใช่
ซอนญ่าบ้าง
ใช่ของฉันว่าเหมือนกันเลย แต่ว่าจะขยายความในที่คือมันไม่มีข้อจำกัดเลยค่ะไม่มีเหตุผลว่าทำไมเราถึงรักคนนี้
ครับ อืม
ด้วยอายุเพศหรืออะไรใด ๆ ก็คือทุกคนสามารถมีความรักได้ทั้งหมดอะไรเงี้ยค่ะ
นี
อื่ ม
ฝากซีรีส์หน่อย ฝากผลงานด้วยนะคะเรา
ได้เลย
สำหรับใครที่อาจจะยังไม่ได้มีโอกาสชม ต่อจากนี้จะชมได้วันไหนกี่โมงที่ไหน
อืมอืมอืม
แล้วก็ หลังจากเนี้ยเราจะได้ติดตามผลงานอะไรได้อีกนะ
อืม
ใครก่อนสัญญา
ฝากได้เต็มที่เลย
ก็คือตอนนี้ซีรีส์ Affair รักเล่นกลของพวกเราเนี่ย on ไป 2 EP แล้วทางช่องวัน 31 4 ทุ่ม 15 นาที คือตอนเนี้ยกำลังเข้มข้นแล้ว แต่ว่ามันจะมีแบบแซบๆ แล้วมันก็จะมีแบบไปได้อีกใน EP ต่อๆไป ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ
ใช่
เออ
ใช่ใครที่ชมสดไม่ทันเนี่ยแล้วก็อยากดูเวอร์ชั่นที่มันแซ่บขึ้นหรืออะไร
อุ๊ย เหรอ
อ๋อมีเวอร์ชันแซ่บกว่า
ใดๆ ใช่เรามีใน Uncensored ค่ะ เป็น YouTube Channel ของ Change 2561 นะคะ แล้วก็ iQIYI ค่ะ
ก็ไปดูกันได้ดูทุกเวอร์ชันเลยก็ได้
ใช่ ใช่ดูทุกเวอร์ชันเลยก็ได้ค่ะ มันก็จะความแซ่บมันก็จะต่างกันกับในทีวีอะค่ะ
ผมชอบการชวนดูในครั้งนี้มากมันช่างชวนให้เราต้องดูทุกเวอร์ชันจริงๆ
ใช่ต้องดูทุกเวอร์ชันค่ะ แล้วก็ฝากเพลงด้วยเมื่อกี้เราร้องเพลงเป็น
อ่า
OST ของ Affair รักเล่นกลใช่ชื่อเพลงว่าอะไร
อย่างที่ฉันนั้นเป็นของเธอเป็นเพลงที่พวกเราสองคนร้องกันเองประกอบก็คือแอบบอกว่ามีน้ำตากับเพลงนี้มาแล้ว
ใช่ค่ะ
เพราะว่ารู้สึกว่าประทับใจแล้วก็ตั้งใจทำกันมาก ๆ เลย ก็ฝากทุกคนติดตามเพลงด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ฝาก Affair แล้วก็เพลงของพวกเราด้วยนะคะ
โอเคนะครับขอเสียงปรบมือให้กับทั้งซอนญ่าและก็ลูกหมีด้วยนะครับวันนี้
ขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณฮะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติเนาะที่สองนักแสดง
อ่า